สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมนะฮะเข้าสู่เกม Minecraft นะครับและอยู่ใน Minecraft เอาชีวิตรอดกันในโลกของโจรสลัดกันใน part ที่ 3 แล้วนะฮะที่จริงนะครับท่านผู้ชมฮะ เห็นไหมท่านผู้ชม เห็นอะไรแปลกๆไหมท่านผู้ชม ก็คือผมได้ของพวกนี้มาจากไหนใช่ไหม ก็คือ part ที่แล้วนะครับที่จริงผม อัดไว้แล้วpart ที่3อะที่จริงผมอัดไว้แล้วที่จริง part นี้จะเป็น part ที่4นะฮะเกิดอะไรขึ้นไหมท่านผู้ชมฮะไฟล์เสียฮะท่านผู้ชมครับ ไฟล์เสียเฉยเลยนะฮะก็ใน part ที่ผ่านมานะครับผมจะบอกว่าผมไปทำอะไรมาบ้างก็คือผมได้ไปสู้กับพวกคาตาคุริบิ๊กมัมอะไรพวกนี้นะแต่ว่าก็สู้ไม่ชนะหรอกนะครับแต่ว่าสู้กับคาตาคุริก็ชนะอยู่นะครับถึงทำให้ผมได้หอกของเขามานั่นเองนะ แต่ว่าก็ยังใช้ทำอะไรได้ไม่มากอยู่ดีนะ damage เป็นตั้ง10เลยนะท่านผู้ชม ถือว่าแรงนะแรงแต่ว่าก็ยังทำอะไรมากไม่ได้นะฮะ ผมเพราะว่าเราไม่มีผลปีศาจแบบว่าเป็นผลโมจิอะไรอย่างงี้นะจึงทำให้เราใช้ประสิทธิภาพของมันได้ไม่เต็มที่เท่าที่ควรนะ โอเคครับผมก็ใน part นี้เดี๋ยวเราจะมาล่าค่าหัวกันต่อนะครับตอนนี้ผมก็จะบวกกับเมาโก้เลยแล้วกัน มาดิมาดิเมาโก้สวัสดีครับเมาโก้สวัสดีครับเมาโก้แป๊บนะจะสู้เลยดีป่าวะสู้เลยแล้วกัน มาดิครับเมาโก้มาดิครับเมาโก้มาดิครับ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 เมาโก้มาดิครับ โดนไปโดนไปโดนไปอุ้ยท่านผู้ชมอุ้ยเจ็บอยู่นะเนี่ยเจ็บอยู่เจ็บอยู่นะเนี่ย โดนไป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 ฮึบฮึบ เจ็บอยู่เจ็บอยู่เจ็บอยู่นะแต่ว่าเราก็ไหวเราก็ไหวนะฮะฮึบ ฟึบฟึบ ยังไงยังไงมาโก้มาโก้ติดนะฮะท่านผู้ชมมาโก้บินติดง่ายมาก แบบนี้ก็สวยสิครับเนี่ยฮะเจ้ามาโก้ โดนไปซะ โดนไปซะนั่นแหละสวยงามสวยงามโหโจรสลัดยังจะเอาอีกเหรอจะเอาเราอีกเหรอฮะโจรสลัดเนี่ยฮะ ยังไม่หยุดยังไม่หยุดยังไม่พักยังไม่ผ่อนเราอะฮะ ไปไปไปโดดโดดโดดก่อนโดดก่อน เฮ้ยมาโก้ตายแล้วเหรออ๋อน่าจะตายแล้วนะเฮ้ยได้อะไรวะเนี่ย เลื่อนยศเป็นอะไรวะเนี่ยฮะ เฮ้ยเราเลื่อนยศแล้วเหรอโอเค เฮ้ย ผมได้ผลปีศาจมาผลอะไรวะเนี่ย มันคือผลโมจิเหรอ เฮ้ยเหมือนผมจะได้มาตอนสู้กับคาตาคุริเหรอ เฮ้ยน่าจะใช่นะน่าจะใช่นะฮะโอเคกินเลยฮะท่านผู้ชม ไม่รีรอแล้วจังหวะนี้ สวยงามแท้แบบนี้ผมไม่ได้สังเกตแล้วว่าผมได้มาตอนไหนอ่ะจริงๆนะฮะ นี่ไง เท่าไหร่เอ่ย damage 20ปะโถโคตรแรงฮึบ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยอ๋อเป็นหมัดอ๋อเป็นหมัดต่อยเข้าไปนะท่านผู้ชมเฮ้ยโคตรเท่ท่านผู้ชม พลังผลปีศาจผลแรกที่เราจะได้ใช้อะนะเฮ้ยอ๋อมันมีหมัดอ๋อที่จริงเราต้องมีหมัดอีกอันนึงใช่ไหมแป๊บนะผมเอานี้ไปทิ้งก่อนแล้วก็ไปเก็บหมัดอันนี้มานั่นแหละสวยงาม น่าจะได้ฟังก์ชันมาทั้งหมดแล้วนะสำหรับฟังก์ชันของผลโมจิอะนะ ปรุบปรุบโอ้โหแรงแรงจัดแรงจัดเฮ้ยดีนะเนี่ยดีนะเนี่ยจะว่าไปเอ้ยใช้ได้อยู่นะโอเคแป๊บนะผมทำการ ขึ้นไปบนโคลอสเซียมก่อนแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยวเราน่าจะบวกกับซาโบต่อนะอันนี้เหรออันนี้อะไรอ๋อเป็นพื้นโมจิใช่ไหมทำให้พื้นที่รอบๆข้างเป็นโมจิหมดเลยนี่ไงนี่ไงสวยงามทีฮะแบบนี้ เดี๋ยวถ้าเราวิ่งบนโมจิเราจะวิ่งเร็วขึ้นไหมใช่มาแล้วท่านผู้ชมฮะเราจะวิ่งเร็วขึ้นนั่นเองนะแต่ว่ารู้สึกว่าโมจิมันจะติดไฟได้ง่ายนะฮะท่านผู้ชมมาดิมาดิ ไงซาโบคุง มาดิ มาแล้วท่านผู้ชมเอ้ยเป็นลูซี่เป็นลูซี่นี่หว่าอ้าว อ้าวลูซี่ ลูซี่หายไปเลย <laughs> ลูซี่หายไปเลยนะฮะท่านผู้ชม อ้าวจมน้ำเฉยอ้าวแพ้แล้วเหรอนายฮะ แพ้แล้วนี่หว่าปะโถแล้วก็จัดการไปแบบชิวๆนะฮะเพราะว่าผลปีศาจของเราตีได้ไกลมากๆเลยนะฮะท่านผู้ชม อ้าวตายแล้วเหรอ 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 แค่นี้เองเหรอแป๊บนะลงไปก่อนเก็บผลปีศาจก่อนเก็บของก่อนเก็บของก่อน ฮึบฮึบ ได้อะไรมาเอ่ย ได้อะไรมาวะเนี่ยโอ้โหได้ค่าหัวของลูซี่มานะฮะ สวยดีครับแบบนี้ ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะท่านผู้ชม โอเคถือว่าคุ้มค่ากับการมาสู้อยู่มาตอนนี้เรามีผลปีศาจแล้วก็พร้อมบวกกันแหละ พร้อมบวกอ่ะท่านผู้ชม แต่ครับดินั่นแหละแต่ครับไป มาผมจะพร้อมจะล่าค่าหัวนี่แน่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 แตกซะ บอกเลยว่าชิวนะฮะท่านผู้ชมไหวชิวเลยนะสำหรับเรา นี่แน่ตายซะโอ้โหเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะท่านผู้ชมหลังจากที่เรามีผลโมจินะทำให้เรากลายเป็นก๊อตเลยนะท่านผู้ชมนะมานี่ดิไม้มดมานี่ดิ จัดการหน่อยขอจัดการหน่อยแล้วกันนะนั่นแหละเฮ้ยโคตรดีบอกเลยว่าโคตรดีผลเรา มาใครไกลกว่ากันใครตีไกลกว่ากันนะมาดิมาดิตอนนี้ห้าวจัดเลยนะท่านผู้ชมแป๊บผมไม่มีฮาคิผมก็เลยตีอาไคนุไม่ได้อะ ผมมีฮาคิผมจัดการกับอาไคนุไปแล้วผมไฟกับอาไคนุไปแล้วนะท่านผู้ชม ด้วยความที่เราไม่มีฮาคินั่นเองจึงทำให้ผมไม่กล้าที่จะไฟกับอาไคนุเพราะว่าผมจะเสียเปรียบเป็นอย่างมากนะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงบ้านของเราโอเคในค่ำคืนนี้เดี๋ยวเราจะนอนก่อนเลยแล้วกันนะ บ้านจะแหว่งนิดนึงนะท่านผู้ชมมาเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่ามุมมองมันเท่ขนาดไหนนะฮะนี่ไงท่านผู้ชมฮะอันนี้ก็จะเป็นสลับหมัดอันเล็กใช่ไหมสลับอันนี้ก็จะเป็นโอ้โหหลายช่องเลยนะอย่างนี้เลยโคตรจะเท่นะฮะท่านผู้ชมนะเฮ้ยอันนี้ขายชุดว่ะสวยดีฮะ สวยครับสวยตอนนี้ผมได้ชุดของมาชาดิทิชมานะฮะใส่ไปเลยฮะเท่จัดเลยนะฮะเป็นเสื้อคลุมของหนวดดำนะ มายังไงต่อ trade อะไรได้เลย trade นี้แล้วกัน ขนมปังมาเยอะเลยฮะ จริงเราไม่จำเป็นต้อง trade ขนมปังจากตรงนี้ก็ได้นะเอ้ยได้ผ้าคลุมมาอีกว่ะคือทำให้ทหารเรือเป็นมิตรกับเรานั่นเองเนี่ยครับหมวกมาแล้วกันนะเป็นหมวก S ใช่ไหมตอนนี้ผมไล่แบบว่า trade มาหมดเลยนะ มีอะไร trade มาให้หมดบอกเลย trade มาให้หมดฮะจังหวะนี้ ใส่ไปฮะ บอกเลยว่าอู้เท่จัดนะ เท่จัดเลยฮะเหมือนว่าจะมีโคลอสเซียมอยู่อีกที่หนึ่งใช่ไหมเหมือนผมจะเห็นโคลอสเซียมอยู่อีกที่หนึ่งนะแต่ว่าจำไม่ได้แล้วว่าอยู่ตรงแถวไหนแป๊บนะ พี่แป๊บก่อนจะจัดการผมขอจัดการไอ้พวกนี้ก่อนละกันมานี่ดิมานี่ดิมาเลยมาเลยมาครับมาครับมาครับมาเลยฮะมาเลยฮะตอนนี้ชิวจัดนะบอกเลย ตายกันหมดเพราะว่าเราผลเราโกงเกินนะฮะเป็นผลที่ทำให้ศัตรูแบบว่าชะงักถอยหลังนะเป็นผลที่ดีมากนะบอกเลย ทำให้เราได้เปรียบเรื่องระยะการต่อสู้เป็นอย่างมากนะฮะเฮ้ยโซโลโซโลอ่ะโซโลอ่ะผมต้องจัดการเขาแล้วเพราะว่าจะสู้มานานแล้วตอนนี้เราก็ได้ผลปีศาจมาใช่ไหมล่ะทำให้เราห้าวดองๆเลยนะท่านผู้ชมนะมาฮะ มาครับมาดิครับจังหวะนี้โซโลโซโลคุ้งโซโลจูโร่โซโลจู เอ้ยตายแล้วเอ้ยได้ดาบด้วยโอ้ท่านผู้ชมแบบนี้ก็สวยสิฮะแป๊บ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  ฮึบ สวยสิฮะแบบนี้ อย่างนี้สิครับกินก่อนกินเหล้าก่อนแล้วกันดื่มเลยแล้วกันไม่ได้ดื่มตั้งนานมาเถอะ ไม่ได้ดื่มเลยอ่ะเราได้มาตอนนั้นเราก็โยนทิ้งไปเลยนะฮะท่านผู้ชมนะมาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิบอกเลยว่าเราสู้หมดนะฮะตอนนี้ มา มาดิครับมาดิครับมาดิครับ มาเลยฮะ ตอนนี้เก็บขนมปังเยอะๆก่อนเอ้ยจุ๊บอึ๊บอึ๊บแตกไปแตกไปฮึบฮึบ ใช้ช่องนี้แล้วกันโซโลโนอามา มาหยิบหยิบหยิบมาหยิบมาหยิบมาจะกดลากข้างหัวก่อนเฮ้ยแป๊บแป๊บท่านผู้ชมอุ้ยท่านผู้ชมโอ้โห แป๊บอย่าไปใกล้มันนะฮะสำหรับไอ้โจ้คิซารุนะ มันนิสัยไม่ดีนะท่านผู้ชมนะอย่าไปใกล้เขาตอนนี้ตกมืดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปนอนกันนะฮะท่านผู้ชมเพื่อที่ตอนเช้าเราจะได้ไปล่าค่าหัวกันต่อนะฮะ บอกเลยว่าช่วงนี้เราจะล่าค่าหัวกันยาวๆเลยนะเป็นอะไรที่มันมากอะท่านผู้ชมฮะ ไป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 นอนเลยครับ ฮึบฮึบบ้านก็จะแหว่งๆนิดนึงนะท่านผู้ชม <laughs> ด้วยฝีมือของผมเองนะฮะท่านผู้ชม โอ้โหแหว่งจัดเลยนะตื่นมาก็ออกนอกบ้านเลยนะฮะ โอเคไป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 จัดการไป สวยงามโอเคเราได้ค่าหัวของจินเบมาแล้วนะฮะ มาดูกันว่าเขาจะค่าหัวสักเท่าไหร่กันเชียว จากการใช้ค่าหัวพวกนี้ก่อนนะฮะ ฮึบเฮ้ยเท่าไหร่วะเนี่ย อ้าวไม่ทันได้ดูเลยนะท่านผู้ชมผมกดไปซะแล้วไม่เป็นไรโอเคมาดูกันว่าตอนนี้ค่าหัวของเราอยู่ที่เท่าไหร่แล้วโอ้เท่าไหร่วะเนี่ยหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้านเฮ้ย19 ล้าน โอ้ยเยอะอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่นะท่านผู้ชมนะฮึบจัดการโจรสลัดพวกนี้ต่อ ล่าค่าหัวกันต่อเลยนะฮะตอนนี้มาดิขอบวกตัวนี้ก่อนแล้วกันมานี่ดิมานี่ดิเดี๋ยวผมขอจัดการจินเบย์ก่อนดีกว่าเพราะว่าเราสู้เขาได้ใช่ไหมเราก็จะจัดการเขานะฮะเพราะว่าเราอยากได้ค่าหัวจากเขานั่นเองแป๊บไอตัวดอกไม้เล็กนี่มัน จุนจ้านจริงๆเราอะมานี่ดิมานี่ดิทั้งหมดเลยทั้งหมดเลยเฮ้ยดอกไม้อีกแล้วดอกไม้อีกแล้วนะท่านผู้ชมนะดอกไม้อีกแล้วดอกไม้อีกแล้วเหรอฮะนี่แน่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 จินเบตายซะตายซะ นี่แน่นายน่ะเข้ามาใกล้ฉันไม่ได้หรอกนะจินเบมาดูกันว่าโอ้ยเท่าไหร่วะเนี่ย หน่วยโอ้400 ล้านเหรอ400 ล้านเลยเหรออุ้ยค่าหัวเราเท่าไหร่แล้ว หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้านอุ้ย38 ล้านโอ้โหตอนนี้บอกเลยว่า เรานี่แบบว่าใกล้เคียงกับราชาโจรสลัดนะแต่ว่าเราก็ยังไม่มีฮาคิราชันอยู่ดีเดี๋ยวแป๊บ ไว้ part อื่นเราจะไปหาแล้วกันนะมานี่ดิมานี่ดิมานี่ดิ จัดการซะ แตกซะ เฮ้ยนี่ไงโคลอสเซียมอีกที่หนึ่งสินะ มาผมพร้อมที่จะ สู้กับ ซาโบหรือว่าลูซี่แล้วนะฮะมายังไงปึ๊บปึ๊บปึ๊บมา ได้แล้วสินะ ฮึบอุ้ยซาโบจริงๆด้วยอุ้ยพื้นหายพื้นหายเอาทำไมผมโอ้โหใช้เดินชมจันทร์ไม่ได้ซะด้วยแหลกจัดแหลกจัดแป๊บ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 แหลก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 โอ้โหแหลกแหลกมากนะท่านผู้ชมนะแหลกจัดเลย แหลกจัดเลยนะฮะท่านผู้ชมมานี่ดิ เฮ้ยเขาเดินบนน้ำได้คล่องมากเลยอ่ะเอาจริง มาดิจัดการนี้ นี่ไงได้หมวกมาแล้วนะฮะ สวยงามสิฮะแบบ เราจะนอนกันเลยนะฮะท่านผู้ชมนะ ฮึบเอ้ามี monster อยู่แถวนี้เหรอฮะมี monster อยู่แถวนี้เหรอนะนี่ไงจริงๆด้วย นี่แน่นี่แน่โดนยำสเละเลยนะเราอ่ะ แล้วเราก็นอนไปนะท่านผู้ชมนะ ก็สำหรับ part นี้นะครับผมต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน part หน้านะฮะแล้วมาดูกันด้วยนะครับว่าผมจะทำอะไรนะครับอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมที่สำคัญนะกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับไปนะครับบ๊ายบาย